ไปดูดิ
ถึงแล้วไป
ยัดทุกเม็ดเลยยัดทุกเม็ดเลย
เฮ้ยไม่ตายไฟแตก
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจุกกูจุกกูจุก
พี่ยัดพี่ยัดสวนสวนสวน
สวน แตกไป
ไปแต่ตามไหมเอาดิแต่ตามไหมพี่แต่ตามไหมแต่ตามไหมแตกแน่แต่ตามไหมแตก
แตกแตกไป
ยิงก่อนยิงก่อนพี่ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
เออยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงให้หมดยิงให้หมด
ไฟแตกหมดเลย ไปเลยตัวนึงแอดมินไป
ไปเก็บพี่อาร์ตไปเก็บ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 พี่อาร์ตไป
แตก
เอา
เฮ้ยเย็กไป
ผมไม่ได้ให้ดูโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเซตนี้แล้วกันนะครับ เป็นเซต ยู อาร์ นะ ก็สามารถสุ่มได้จากกล่องพวก ห้าร้อย อะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่ากล่อง สองพัน เนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่ากล่อง ห้าร้อย มีแน่ๆนะครับสำหรับ ยู อาร์ แต่ว่าอาจจะสุ่ม ได้ยากหน่อยนะครับ ส่วนกล่อง สองพัน เนี่ยก็จะเป็น ยู ไอ กับ ยู อาร์ หนึ่ง นะ เออ ก็เราเล่น ยู อาร์ นี้กันก่อนละกันนะครับ ก็จะมีพวกปืน สี่พัน ด้วยนะครับในโปรโมชั่น เป็นปืนนี้แล้วกัน นี่ ผมมาให้ดู โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรารับชมต่อเลยละกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
เมื่อกี้
งงเลยแอดมินครับเลขสามมันพูดแอดมินผมได้ยินเสียงอยู่มีคลิปด้วย
เอา <coughs> โอ้ยเสียงกู
ผมมีคลิป
ครับ
มีมีคลิปมีคลิปอยู่มีคลิปอยู
แต กกูเสร็จแล้ววะ
่
เอส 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 ที่ประมาณพันพันห้าพันนะครับประมาณพัน
ไม่น่าบอกไอ้แอดใจเย็นเลยกูโดนเลยกูโดนแบนเลยขนาดกูเป็นคนปลอบใจเนี่ยกูบอกว่าแอดใจเย็นเขาเอากูซะ
<laughs> เฮ้ยไปสามพัน
พี่อาร์ตพี่อาร์ตไปในกลางพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาดิพี่อาร์ต
ได้ได้ ตายปะ
ไม่ตายชั้นล่างโอ้ขึ้นมาใหม่อ่ะ
ครับ เอ้า มองไม่เห็นนี่เฮีย
ยัด
เจอแล้วไปโดนหลังนะ
เดินหลังนะเดินหลังนะ
ไปหมดทุกดอกเลย
สามพันพี่อาร์ตจะตายแอดมินจะตาย
แตกสวยพันห้าแตก
ตาย แอดมินแอดมินพี่อาร์ตแอดมินลงไปเลยแอดมินลงไปเลย
ยิงไม่โดน
แอดมินลงไปเลย
<laughs> เฮ้ยพกพิษไม่งทำเกมว่ะ ครับ ครับผม เอาไอ้เหี้ย
พี่อาร์ตไปในกลางพี่อาร์ต
ไหน
ทุกเม็ดพี่อาร์ตทุกเม็ดเลย
เอา ไอ้วะ ไปไป
พี่อยู่นี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตทุกเม็ดเลยพี่อาร์ตมาเลยมาเลย
โอเค
โอ้ย
ไม่อยากยิง สวยมินถึก ขึ้นแบบไป เตเตเต
เว้ยอย่าดีอย่าตีกันวัยรุ่นอย่าตีกัน
ให้ทั้งเซิร์ฟเลยจัดมา
วัยรุ่นอย่าตีกันวัยรุ่นอย่าตีกัน
พวกผมมัน damage พันห้านะครับแบบพวกต่างอะแต่ว่ามันเอามาติดพิษเฉยๆนะผมเอามาคำ
มาฟังเพลงเอามาฟัง มาฟังเพลงชิวๆกันดีกว่าวัยรุ่นเอ้าพี่อาร์ตเดี๋ยวรวมหน้ารวมหลังไหมแอดมินอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องใต้เตียง
ๆเลยนะ มันจะตายเหรอวะ
ห้องใต้เท้าผมเลยตายห้องใต้เท้าผมเนี่ย
ไปดิ
เอาพี่อาร์ตขึ้นมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย วัดเลยน้อง
ขึ้นไปข้างบนแล้ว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 ผมมันมีฟันอยู่มันมีฟันอยู่ทุกเม็ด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 
พี่โดนฟันเข้าอ่ะ
จะตาย ล็อกหัวตึงๆแอดมิน
<laughs> เป็นติดพิษด้วยเหรอ
เอ้าพี่อาร์ตโดนกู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 โดนแอดมิน
แอดมินโหดๆหน่อยดิเฮ้ยจัดฉากอะเนี่ยแอดมิน
เฮ้ย
ฮะ นี่ไงพูดเยอะมึง มาแล้วไปข้างบนโหทุกดอกเลยไป
เอ้า
โอ้โหลากทุกเม็ด
อย่าลืมนะปืนพี่พันห้านะพี่อาร์ต
เออว่ะ เฮ้ยแต่
โหทุกดอกก็จริงแต่ปืนพี่พันห้านะ
มาติดพิษนะติดพิษนะ
โอ้ติดฟินมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แอดอยู่ไหนอะ
ดูดิแอดไม่สวนเลยอ่ะ
ชั้นไหน
ชั้นสอง แอดสวนหน่อยดิแอดสวนหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ <laughs> เอ้า
พี่อาร์ตพี่อาร์ตบันไดกลางพี่อาร์ต
โอเคได้
กูโดนกูโดนบันไดกลาง
เอาเลยสวนเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เป็นเราแรงกว่าเยอะอย่าไปกลัว
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวผมโดดพี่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 
อ๋อกลัวเลยกูโดนหลังเลย ถึงแล้วไป
ยัดทุกเม็ดเลยยัดทุกเม็ดเลย
เฮ้ยไม่ตายไฟแตก
ไป
ไฟชิ้นที่เก็บไป
ไอ้เหี้ยจีน่าได้ปืนจีน่าได้ปืนจีน่าได้ปืน
โอ้มันเก็บโอ
โอ้ไม่ได้เลยเลย้ จีน่าได้ปืนไอ้พี่อาร์ตสามพันโป๊สามพันนะผมสี่พันไม่ได้เลยเลย
ได้อะไรวะ ได้ตัวไปไม่ได้เลย
โอ้ ไอ้จีน่าได้ปืนเมื่อกี้
สองพันแตก
สามพันปืนสามพัน้
โอ สองพันแตก เป็นเด็ก
ไม่เจอกันนะเป็นไงบ้าง
ไอตัวยังดีนะครับ ตึ๊ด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 
เฮ้ยคุยอะไรอ่ะ
ฮะ
คุยอะไรตะเหลยเหี้ยปากดี
โอ้โหใจเย็นน้อง ไอตีมาเยอะหน่อยดิ
เออมาเยอะๆเลยดิทั้งเซิร์ฟก็ได้นะเพราะว่ามี
เฮ้ยตัวไปไปน่ะ ไปตัวมึงเองเลยลุงไม้อะใช่ปะ
ไหน
ก็ไม่ใช่ลุงไม้นี่หว่า
ไหนวะ
แซนต้าไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว ดูจากทรงทางเซิร์ฟก็ไม่ไหวอ่ะเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างโง่เลย
โอ้โห ไอ้เป็นแบนอีกเหรอเอ้า
เออโดนอีกเหี้ย
<laughs> เยี่ยไฟโดนแบน
กูปลุกพูดปลุกกำลังใจกูโดนอีกไอ้พี่อาร์ตหลัง แต่ไอ้นี่มันขึ้นมาแล้วพี่อาร์ต
ไหนอะ
ซานต้าเนี่ยซานต้าไหม
เซนอะไรอะ
แล้วก็อยู่ในห้องบ้าง อยู่ไหนอ้าว
แตก
ยาซานต้าไหมขึ้นนี่หน้าผม
เซนต้าไม้ เซนต้าไม้
โดดไปแล้ว
ครับ
ลุงไม้อ่ะ
ที่ผมกัดผมเรียกไปมาผมนึกว่าผมจะไม่ไหวเนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วอะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
คลิปแล้วฟินจัด
กลายเป็นชิวเลยทีมนี้ชิวเลย
กลายเป็นเฉย
ไม่บอไม่มีใครไหวอยู่แล้วครับ
ๆมาแล้วมาแล้ว ยู อาร์ ยูอาร์
นี่
ไป
เอาดิพี่อาร์ตเอาดิจัดเลยจัด
วิ่งอยู่
จัดเอาดิ
ไปไปเอาปัดเลย
หน้าผม
อย่าเลยไปไหม
ผมไม่ตายทุกเม็ดเลย
เฮ้ยเอาข้างบนเดี๋ยวไป
ได้ได้ได้ไอ้พี่อาร์ตมีคนขึ้นแล้ว
เฮ้ยไปไปเออเออชั้นสองได้ไปชั้นสองได้พี่อยู่ตรงนี้เองเฮ้ยเขาเปิดมองนี่หว่าลืม
โยกข้างบนคืออะไรเออ เออ รออะไรอ่ะเขาดักกูเลยเมื่อกี้พี่กูโดดลงไปอ่ะ
เฮ้ยถึงยังวะ
เซตไงปืนนี่เซต
อ้าวเหรอ
เออปืนเซต
เอ้า เอ้าคือสามพันแตก ไปขึ้นอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่อาร์ตเอ้า ไป
แตก
ขึ้นดิขึ้นดิพี่อาร์ตไปไปขึ้นขึ้นเลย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 
ไปเดี๋ยวไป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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอา
เอ้า
ฮะมันพูดอะไรนะ
ไม่รู้พี่ดีไม่ไว้
อ่า <coughs> คุ้นคุ้นอยู่
ดูจู
<coughs> ฮะ
อ่ะ
มันบอกว่าอะไรนะ
ดูจริง
ไปปิดห้อง
หนึ่งพี่อาร์ตเดี๋ยวผมอาร์ตผมดักในห้องพี่อาร์ตพี่อาร์ตล่อมาผมดักในห้อง
ได้ได้
ผมดักเราปิดห้องอยู่เราปิดห้องอยู่
มาดิ
ไหวปะ
ไหวชิวเลยแอปนี้ไม่สวนกูเลยอะ
บันไดกลางเนี่ย
ได้วิ่งอยู่
ยาบันไดกลาง
แล้วพวกทีมงานไปไหนหมดวะ
ชั้นสามพี่ชั้นสามชั้นสามเดี๋ยวผมโดนหลังให้
ผมมาผิดเวลาปะวะ อุ้ยเจ็บนะ
โดนหลังกันนะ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 พี่อาร์ต
โดนเลยโดนเลย
อ๋อเขาเปิดมองลืม
<laughs>
ลืม ยาได้ปืนสี่พันนั่นน่ะหน้าผมเนี่ย
ไหนวะวิ่งอยู่
ข้างล่างเนี่ยเป็นไม่ใช่นี่หว่ามันมันเป็นตัวม่วงอ่ะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจุกกูจุกกูจุก
พี่อาร์ตพี่อาร์ตสวนสวนสวน
สวน แตกไป
ไป ไอตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยตัวม่วงไง
เฮ้ยอะไรวะได้แค่หัว
ได้ปืนได้ปืนตัว
อุ้ยสว
ปืนตัวเอ็ก
ย ได้เป่าได้วย
ปืน damage สองพันห้าพี่อาร์ต
ได้เหรอปืนอะไรวะ
ปืนปืน ยู อาร์ ไง
ไหนสิดิ อ๋อเฮ้ยสวยดิอย่างงี้
ครบดิอย่างเงี้ยขาดเปล่าใช่ไหม
ได้เป่าได้เป่าได้ครบเลย
เอาได้หัวด้วยเหรอ
ได้หัวดิ
โอเคครบ
สวยใครยิงแตกวะ
ไอ้ยันยิงแตกไอ้ยัน
เอ้งเหรอ
มันมันมันเป็นปืนพกไปเยอะ
อ้าวเหรอ เอาก็ได้ฟรีดิอย่างงี้
เออ ฟรีฟิน
ฟิน ฟิ น ได้ฟรี ครับ โอ้ยผมคิดถึงพกพิษมากอะแบบ สมัยก่อนยังโกงนะแต่ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้โปรโมทเลยดิเสียดาย ผมไปโปรโมทกีตาร์แทนนะครับ ครับ
damage ไปล้วนๆนะครับเมื่อกี้
เอ้าหัวทุกดอกนะครับ ดูคลิปได้ เอ็กฟินฟิน
ตั้งแต่ผมไปฝึกคนวิทยายุทธในในไมค์ครับมา
เอา ถึกป่ะตัว
รออะไรอ่ะเฮ้ยแต่ก็แรงอยู่นะโดนปืน
<laughs>
ยู อาร์ ยิงอ่ะ
ครับ ตึ๊ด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  เยส แต่คนมันเริ่มไหลๆมาครับคนเขาเล่น
เฮ้ยเซนต้าเซนต้าไอเซนต้าไหมเอาไอ้นี่มาแล้วเอาพกสี่พันมา
ได้ได้ได้คนเขาเล่นช่วงดึกกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะมีแต่วัยทำงานนะ เห็นเสียงเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยัดแอนไปแล้วแอดยัดเอาสี่พันยัด
มาดิมาดิโอ้เขาเปิดมองกันดิไป
ยัด เอา
ไปไปเหรอเอา
ยัดเออเข้ากันยัด
ไปเล่นชาแนลไหมไป ไม่เอาชั้นแรกไปไม่เอาชั้นแรกขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นอีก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 ให้มันด้วยนัวหน่อยให้มันได้นัวหน่อยอย่าไปยิงกดเขาดิ
โอเคโอเคเฮ้ยมันแรงนะเนี่ยพกพิษที่อะแรงนะเว้ย นี่แอดปั๊มยาอย่างเร็วอ่ะ
เออเขาลนว่า
เอา ไหนว่าเมื่อไหร่มันจะตีกันวะทั้งเซิร์ฟเนี่ย จะได้ฟินเฟน
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พกไปไปเก็บพกก่อนนะ
พกหน้าสองตัวมาพกหน้าสองสามตัวพกหน้าสองสามตัว
เฮ้ยพกสองตัว โดดหลังปะไฟ พี่โดดหลังนะ
พี่อาร์ตเนี่ย
อ้าวไหนไหนไหนไปนึง
พก เยอะเยอะเยอะมากพี่อาร์ตเยอะมาก พกหน้าสองตัวพี่ข้างหลังอ่ะ
ไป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 มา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 ไปไปเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไป
แต่ตาไหมแต่ตาไหมแต่ตาไหมเอาดิแต่ตาไหมพี่แต่ตาไหมแต่ตาไหมแตกแน่แต่ตาไหมแตก
แตกแตกไป
ยิงก่อนยิงก่อนพี่ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
เออยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงให้หมดยิงให้หมด
ไปแตกหมดเลย ไปเลยตัวนึงแอดมินไป
ไปเก็บพี่อาร์ตไปเก็บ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 พี่อาร์ตไปเก็บไปเก็บ ไอ้เหี้ยไปเก็บอยู่ข้างบนพี่อาร์ต ตายข้างบนตาย
สวยสวยสวย
ขึ้นเร็วพี่อาร์ต
เองได้หมดปะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ปืน
หมดเลยนะครับ
ได้ป่ะพี่ได้ป่ะ
อุ้ยตายเฮีย
พี่อาร์ตผมช่วยอยู่พี่อาร์ตดูไปเลยพี่อาร์ตตัวฟ้าตัวฟ้าตัวฟ้า พี่อาร์ตผมโดนผมโดนตัวม่วงโดนตัวม่วงพี่อาร์ตตัวม่วงตัวม่วงพี่อาร์ตตัวตัวฟ้าก็ตัวฟ้าก็ตัวฟ้าดูไปเลยฟ้าดูไปเลยไปเต
อ่ะไปสวน ฮะ กูได้ไป ได้ปืน
พี่ได้แล้วมั้ง
ปืนตัวหัว
ได้ไม่ได้หัวตัวเหรอสวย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 มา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 
แล้วแล้วก็แล้วก็ได้ได้หัวได้หัว
สวยสวยขาดตัวผมไม่ได้ตัวผมได้แค่ปืน
สวยไป เป
เอามาให้ผมเล่นดิเอามาให้ผมเล่นเย
็นมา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 เป็นดิ
้
เอ็งได้ปืนแล้วใช่ปะ
เออได้ปืนแต่ผมเล่นปืนนี้แหละปืนเดิมเนี่ย
เอ็งก็เล่นโหดโหดเลยปืนนั้นเลย
เอารออะไรเอามาดิเล่นดิ
ขาดอะไรเอ้ยไปเอา ได้ตัวหัวเลย
เอ้าคืออะไรมันใส่สองพันเองเหรอ
ฟินดี เออเขาใส่สองพันเอง
ผมต้องลงคลิปว่าเมื่อกี้ใครยิงแตกวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ทำคลิปทำคลิป
เออใช่
ฟินนะครับผมบอกเลย ฟินนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ คลิปนี้กำลังยาวๆอะไรวะ
รูปกราบเลยอะไรเมื่อกี้นึกว่ากินไตไหมนิ่มจัด
<laughs> กินใส่ไหมเอ้ยยี่นี่มาเก็บของ
มันด่ากู
เฮ้ยไปพี่โดนอะไรไม่รู้ไป
ไหน
โดนอะไรวะ
ไหนอะ
นั่นน่ะนั่นเองอ่ะ
ยาแอดมินไงพี่อาร์ตหน้าไม้หน้าไม้อะไรไม่รู้
ไหนวะ
หน้าไม้อะไรอ่ะแย่อาหาพี่เลนอีกแล้ว
ไม่เอาถอยถอยมาถอยมา ทำไมได้วะ
พี่อาร์ตอะแอดมินอ่ะพี่เลนอีกแล้วหน้าไม้อะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันมีพวกรวบอยู่พวกเดิมอ่ะใช่ปะ
เออใช่ใช่พี่เอาตัวฟ้าก่อนนะโอเคปะ
พวกเดิมพวกเดิม ได้ได้ได้
เอาตัวฟ้าก่อน
ที่มันยิงกูก็ยังเกือบตายแต่ก็ยังไม่เกือบนะแค่แค่เกือบเอ้า
เขาบอกอุ้ยพี่อาร์ตมันยิงกูแล้วแอดมินแมส
ฮะ ที่ไหนวะ
นี่ไงชั้นสองพี่อาร์ตหลังตึกชั้นสองหลังตึก
ไปดิไปดิเอ็งโดดดิ เอ้ยมันขึ้นไปแล้วไปหน้าไม้เอ้ยไปชั้นสาม
ยากูมาแล้วพี่อยู่ไหน
ในห้องในห้อง
ถูกไปเลยพี่อาร์ตถูกไปเลย
แตกไป
ตาย
ไปเก็บ
จีนอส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 
ตายใช่ปะ
ใช่ไหนวะ
ชั้นไหนไป
ตอนแรกไปเข้าตัวไปแล้วแต่จีนอสอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ได้เลยปะ
ไม่เห็นจีนอสอ่ะเนี่ยจีนอสพี่ข้างหลังกันอ่ะเอาไม่ใช่นี่หว่านั่นเป่ามึงกูได้หน้าไม้พี่หน้าไม้สามพัน
ที่ไหนวะ สวยได้ไปเท่าไหร่
อันเน็ตเท่าไหร่สองพันสองโอ้กำจัด
สองพันสองอุ้ยได้อยู่นะโกงอยู่นะไปมันขึ้นไปแล้วไปเล่นพกไอ้นี่เลยเล่นพกโหดเลย
ตัวนั้นน่ะเหรอ เนี่ยเนี่ยพี่พี่เห็นป่ะมันอยู่ชั้นสองชั้นสามอ่ะ
เอ็งเล่นพกโหดปะเนี่ยเล่นพกโหดปะ
เนี่ยเนี่ยเล่นพงโหดอยู่พี่มันอยู่ชั้นสามพี่มันอยู่ชั้นสามเมื่อกี้เอาตัวฟ้าก่อนนะโอเคปะ
โอเคไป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  ได้ได้ได้ พี่พี่แทงฮะ เฮ้ยอย่าบังดิน้องอย่าบัง
ข้างบนพี่ เฮ้ยพี่ไอ้ผมจะตาย
ไปไปทำไหมครับ สามตัวเหรอ
สามตัวสามตัว เอาตัวฟ้าก่อนนะโอเคปะ
ได้ครับ
ระวังหน่อยพี่ไอ้
ไปเจอหนึ่งตัว
ระวังเขาโดดหลังนะ
ได้เอ็งรอดูข้างหลังให้ให้หน่อย
ได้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 
ครับ มันน่าจะโดดละรอเลย ครับ
โดดแล้วพี่ไอ้
โอเคพี่มาพี่มาไปไปเนี่ย
ผมโดนผมโดนจะตายความยาวไม่ติด
ทำมาไป ไปหลังเขาด้วย
พี่ไอ้ผมจะตาย
โดดเลยโดดเลยไปเดี๋ยวตาย
เออเดี๋ยวชั้นสามชั้นสามชั้นสามมาชั้นสามมาชั้นสามได้ป่ะมาชั้นสาม
อ่าพี่อยู่ชั้นสามพี่อยู่ชั้นสาม
เข้ามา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 
ครับ ไปมา
พี่ไอ้เอาดิ
เฮ้ย
พี่ไอ้เข้ามาเข้ามาไม่ต้องไม่ต้องไปไหนพี่พี่อยู่นี่ก่อนแคมป์ไม่นี่ก่อน
เป็นเดเอ้ยตัวที่นี่มองไม่เห็นเลย
เอาดิป่ะ มาพี่ไอ้มา
ไม่อยู่ไม่อยู่
เขาอยู่บนใจกลางกัน
อย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยแอดมินจะยิงทำไมอ่ะ
แอบอยู่ ฮะพี่ว่าพี่ต้องเล่นพกเองว่ะ เฮ้ยสามสาม
มาดิ อย่างพี่สองพันหก
ไปแล้ว
ยัดลงมาแล้วพี่ยัดระวังระวังแล้วหน้าหลัง
ไปชั้นสามเอาปะ
ระวังหน้าหลังนะ เฮ้ยแอดมินเนี่ยแอดมินแอดมินแอดมินเลยแอดมินเลยเข้ามาพี่ยัดพี่ยัดรอเลยรอรับเลยรอรับเลย
เอ่อได้ได้ได้ เดี๋ยวมันหน้าพกกลัวมันรุ่นใหญ่
อู้หรือซอง
พกพกพก
ยัดเขาจะโดดเขาจะโดดเขาจะโดดเหมือนจะโดด
ได้ เดี๋ยวก็โดดมา
ไม่ไม่โดดไม่โดดเขายิงแอดอยู่เขายิงแอดอยู่เขายิงแอดอยู่พี่
ไม่อยู่ไม่อยู่
มามามา โอ้โอ้ไม่ได้ยิงแล้วไม่ได้ยิงแล้วพี่อาร์ต
ยิงใครก็เฮียแล้ว แล้วพี่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
ไหนวะ
อยู่อยู่ข้างบนชั้นหน้าพี่
เอาตีเอ็ดมินไป ไปลองตีเอ็ดมินดิ เฮ้ยโอ้ยมีแตก
ไปดิไปดิไปดิพี่อาร์ตระวังระวังระวังพี่อาร์ต ผมมาละ กินน้ำวิ่งก่อนพี่กินน้ำวิ่งแป๊บ
ได้ได้ ครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนพกก่อนนะครับซองน่าจะไม่ไหวนะซองมันไปโดดลงมานะ ซองมัน damage แค่พันหกนะครับแต่พกมัน
อืมอืม
damage สองพันแปดนะครับ
สองพันหกของพี่อ่ะ
นี่สองพันแปดนะครับพกนี้ ไป เป็นพกนี้ดีกว่า
ไอ้โคเยอะ เป็นสาม
ไม่อยู่ไม่อยู่ มาลอง ลองตายนะ
ยังบน ยังบนเนี่ย
โอเคอะไรวะเนี่ย
เนี่ยตายพี่อาร์ตไล่ผมพี่อาร์ต
ครับ เรามันโดดก็ได้
เออมันชอบโดดมาพี่มันโดดมาเนี่ย
เอาเองพกเอาไม่เอาสองสองแปดมา
อะไรนี่มันอันนั้นมันสองหกไม่ใช่หรอพวกนั้นน่ะพี่อาร์ตมาแล้วหน้าต่าง
สองแปด ไปโดด
หน้าต่างพี่อาร์ต
ไปโดดไป
โดดโดดชั้นสามโดดชั้นสาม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 
สองแปดไอ้สองหกเหรอ
ใช่หรอสองหก
เอาสองหกนี่หว่าพกไอ้ไปแรงกว่า
เออก็พูดอยู่สองหก
<laughs> มามามาไม่เป็นไร ครับ เรารวบรัวรัว ครับ แล้วคิดเท่าไหร่วะคิดอะโอ้พี่ตกว่ะไปนึง
สองพันห้า
ไป
แอดมินมาแล้วพี่เราให้แอดมินแทงแอดมินแทง
โอ้ย
แอดมินแทง
สวย
แล้วทำไมกูเห็นแอดมินอยู่ในที่
ไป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 
ไปไปไป ไปเว้ย
ดูดิฝั่งนู้นพี่พี่เห็นไหมตัวฟ้าพี่อาร์ตพี่อาร์ตตัวฟ้าตัวฟ้า
ไปปะ
ใช้ตีใช้ตีพี่ ยันไหวปะผมขึ้นมาแล้ว
ไปไปไป ไป
ตัวฟ้าพี่ตัวฟ้าตัวฟ้าเจ็บแน่ชั้นฟ้าชั้นสามชั้นสามพี่ชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสามวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไป
ไปแล้วไปแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปบันไดแดงแล้ว
ขึ้นไปแล้วไป โปรโมโต้หมด
ชั้นไหน
ไหนอยู่ไหน
ชั้นสามพี่ชั้นสอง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 ไม่อยู่ชั้นสอง
เฮ้ยไปไปเพื่อนโดน
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตแอดมินบุกอยู่แอดมินบุกอยู่มันจะตายน่ะพี่อาร์ตผมรอหลังผมรอดูหลังให้
อ่าได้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 
เดี๋ยวผมบอกสวนพี่สวนเลยพี่พี่พี่บอกพี่ไปบอก
ได้ได้ มาปะมาปะ
พี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตสวนให้พี่อาร์ต
ไปดิสวนอยู่ไป
ถูกไปเลยถูกไปเลย
ไประวังนะ
ไม่ตาย ในห้องพี่ในห้องในห้อง
ขึ้นแบบไป
อยู่อยู่หน้าต่างมันยิงผมหน้าต่าง
ย่อหลังนะ
อ่ะ
อ๋อมันอยู่โน่นมันอยู่ที่เดิมเลยชั้นสอง
มันอยู่เนี่ย
บันไดแดงใช่ปะวะ
ใช่ปะ
ครับ เจอปะไปบันไดแดง
ยัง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 ไม่เจอ
โอ้โหมีแอดมินผมมองไม่เห็นเลยนะครับ
ไม่เจอพี่ไม่เจอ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 ยังไม่เจอ
ครับ มาเดสองพกปึ๊บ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 โคตรเท่
ก็อยู่ในโซนนู่น
เนาะ อะไรวะเดี๋ยวผมลองเช็คคลิปก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ไงไฟ
ชั้นไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่
ผมมาได้พี่อาร์ตอันนี้มันลุงไม้นี่
เซตอะไรวะ มันไม่ใช่เซตเหรอ
เออลุงไม้ไม่รู้ เอส เอ็น หรือเปล่าน่าจะ เอส เอ็น มั้ง ถ้าแอดมินน่ะตายแล้วเนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ยกูให้เนี่ยตายแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้ที่ไม่โกงไอ้เหี้ยไม่ตีมาร์คไม่ยิงกู
มีดเชี่ยนี่มีดอะไรพี่คิดว่าพี่
แตก
เอา
เฮ้ยเย็กไป
สวย
มันกระตุกไอ้เหี้ย เอ้าเย็กแตกครับ ฟินเลย แต่พวกนั้นเขาหายไปแล้วนะครับอ๋อเนี่ยยังอยู่นี่หว่า
เขารอเพื่อนอยู่เขารอเพื่อนอยู่เขารอเพื่อนอยู่
อ๋อ ยังเล่นได้อยู่
โอ้แต่กูจะตาบอดเพราะมีดแอนเนี่ย
โอ้โห มีดแอดตาบอดจัด
เราเซตมาเลยอ่ะเซตหมดละ
ไหนวะเมื่อกี้ผมเก็บได้ที่ตัว
พยายาม
ไม่เอาเซตมายืนยืนยืนในโซนนะครับไม่เอาเซตมาแล้วทีมไม่เล่นวะ
เอา เอ้าชิ้นนี้หายหายตัว
หลุด
โอ้เขาไม่ขึ้นเลยครับ
หลุดไปหนึ่ง
เขาน่าจะรอรุ่นใหญ่ไปกระพริบ ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันเอ่อน่าจะอีกทีวันศุกร์นะครับผมจาก จากผมลงคลิปเป็นแล้วนะ ประมาณนี้โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกแล้วกัน